เจิมรถยังไงให้เสริมสิริมงคล ดูฤกษ์ออกรถต้องดูยังไง ติดสติกเกอร์รถคันนี้สีเขียวเพื่ออะไร ทำไมต้องให้บุพการีนั่งรถก่อน ตั้งพระไว้หน้ารถต้องหันหน้าเข้าหรือหันหน้าออก ไขทุกข้อสงสัยความเชื่อเกี่ยวกับรถยนต์และรถบรรทุก ไปดูกันเลยค่ะ รู้หรือไม่ว่าตอนที่เราขับรถหรือตอนที่เราออกรถมาใหม่ๆ หลายคนมักจะมีความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเสริมดวงเสริมบารมี เป็นสิริมงคลและเป็นที่พึ่งทางใจในการขับขี่นะคะ วันนี้มุกรวบรวมมาให้แล้วทั้ง 5 ความเชื่อเกี่ยวกับรถยนต์และรถบรรทุกตามมาเลยค่ะ สนับสนุนรายการโดยบริการรับฝากขายรถบรรทุกมือสองเครื่องจักรก่อสร้าง เครื่องจักรเกษตรมือสองกับ Truck2Hand ได้ราคาดี ติดต่อหาลูกค้าและเจรจาให้ Truck2Hand เป็นผู้ช่วยดูแลคุณ ความเชื่อที่ 1 การเจิมรถเป็นวิธีการต้อนรับรถใหม่เมื่อเราออกรถมา บางคนก็ให้พระท่านมาเจิมรถให้ ส่วนบางคนใช้พระในบ้านก็คือพ่อแม่เป็นคนเจิมรถให้นะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลในการขับขี่ ส่วนสิ่งที่ต้องเตรียมมีดังนี้ค่ะ 1. ธูป5คู่ เทียน 5 คู่ พวงมาลัย 1 พวง 2. น้ำอบและดินสอพอง 3. ทองคำเปลว 4. พานหรือจะใช้เป็นจานทั่วไปก็ได้นะคะและ 5. ซองปัจจัยถวายพระค่ะ ความเชื่อที่ 2 การดูฤกษ์ออกรถ โดยสมัยนี้นะคะ เราสามารถค้นหาฤกษ์ออกรถได้ตามบนอินเทอร์เน็ตแบบง่าย ๆเลย แต่ส่วนใหญ่มักจะให้พระท่านดูฤกษ์หรือเป็นซินแสเป็นคนดูฤกษ์ดูยามให้นะคะ หรือบางคนอาจจะยึดตามฤกษ์สะดวกแบบนี้ก็ดีนะคะ การออกรถในวันที่ส่งเสริมกับอาชีพของเราแบบนี้ยิ่งดีเลย เช่น ถ้าเราขับรถบรรทุกขนพืชไร่เพื่อนำไปค้าขาย แล้วออกรถในวันที่เสริมดวงค้าขายจะทำให้ยิ่งเฮงยิ่งปังค่ะความเชื่อที่ 3 การติดสติกเกอร์รถคันนี้สีเขียว เป็นการแก้เคล็ดตามความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ เนื่องจากอาจจะออกรถมาเป็นสีที่ไม่ถูกโฉลกกับเจ้าของรถ เช่น เราออกรถสีดำมา แต่ไปดูดวงมาว่าเราไม่ควรใช้รถสีดำควรใช้รถเป็นสีเขียวแทน เพื่อเสริมความมั่งคั่งและโชคลาภนะคะ เพื่อความสบายใจของเจ้าของรถ ก็เลยติดสติกเกอร์ไว้ที่ท้ายรถว่ารถคันนี้สีเขียวค่ะความเชื่อที่ 4 ให้บุพการีนั่งรถก่อน ตามความเชื่อของคนไทย บุพการีก็คือพระในบ้าน การที่ให้ท่านทั้งสองมานั่งรถในวันแรกที่เราออกรถมา ย่อมเป็นสิริมงคลเหนือสิ่งอื่นใด แต่เราก็สามารถใช้เพื่อนคนสนิทที่ชื่อเป็นมงคล เช่น นายมงคล นายบุญส่ง หรือนายมีชัย มานั่งเอาฤกษ์เอาชัยแทนก็ได้ค่ะ และความเชื่อที่ 5 การตั้งพระไว้หน้ารถ ด้วยชาวพุทธอย่างเรามีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนั่นก็คือพระ การที่เราตั้งพระหันหน้าออก เสมือนว่าท่านเดินทางไปพร้อมกันกับเรา โดยเชื่อว่าท่านจะคุ้มครองเราให้แคล้วคลาดปลอดภัย ในอีกมุมหนึ่งหากเราตั้งพระหันเข้ารถ เสมือนว่าท่านมองหน้าเราอยู่จะเป็นเครื่องช่วยเตือนสติเราเวลาขับรถค่ะ ส่วนการนำพระมาตั้งไว้หน้ารถนั้น จะต้องมีขนาดเล็กและไม่ใหญ่จนเกินไป เพราะว่าจะบดบังทัศนวิสัยในการขับขี่ค่ะ และนี่ก็คือ 5 ความเชื่อเกี่ยวกับรถยนต์และรถบรรทุก ถ้าใครสะดวกทำตามวิธีไหนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้มุกด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ